ผักขะแยงค่ะทุกคน ใครกินเป็นบ้างคะ บางคนก็กินเป็นเนาะ บางคนก็กินไม่เป็น ผักขะแยงค่ะ แม่รีพากินกับไอ้ตำกระท้อนนะคะทุกคน หรือว่าตำบักต้องเนาะ จะอร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Reeya Channel นะคะ อยู่กับสาวลาวกินแซ่บค่ะ วันนี้ลีก็จะมากินตำกุ้งสดนะคะทุกคน ใส่หมูยอด้วยเนาะ ผักก็มี อันนี้เขาเรียกอะไร ผักขะแยงใช่ไหมทุกคน ใครเคยกินบ้าง แล้วก็ผักสลัดเนาะ โอเคค่ะ นั้นเราไปลงมือกินกันได้เลยค่ะ มาค่ะทุกคน มากินกับลีเนาะ ตำใส่ปลาร้านัวๆเลย น้ำปลาร้า มาค่ะ ใครมีอะไรก็เอามากินด้วยกันนะคะทุกคน เอามานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้ลีก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จเนาะ ยังไม่ทันได้อาบน้ำเลย <laughs> ลีก็หิวข้าว แต่ไม่มีข้าวนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะผักขะแยงค่ะทุกคน ใครกินเป็นบ้างคะ บางคนก็กินเป็นเนาะ บางคนก็กินไม่เป็น สายบัว มีสตอด้วยค่ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ ลีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลีด้วยนะคะทุกคน อืม อืม หมูยอชิ้นใหญ่ๆ ผักขะแยงค่ะ แม่ลีพากินกับไอ้ตำกระท้อนนะคะทุกคน หรือว่าตำบักต้องเนาะ จะอร่อยมากค่ะ น้ำปลาร้าไหลมาอยู่ฝั่งนี้หมด ล้างดีๆนะคะทุกคน ผักขะแยงนะมันมีขี้โคลนมีอะไรนะคะ วันนี้มาหน้าสดค่ะทุกคนค่ะ เยอะนะคะทุกคนไม่ใช่น้อยเนาะ ถามว่ารีตำเยอะรีกินหมดไหมรีกินไม่หมดหรอกค่ะ <laughs> กินเสร็จเลยว่าจะอาบน้ำเนาะ จะไปซื้อปลาที่ตลาดนะคะทุกคนไปปล่อย แต่ฝนก็จะมาอีกแล้ว ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ย น้ำปลาร้านัวๆค่ะ น้ำปลาร้านัวๆค่ะทุกคน อืม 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 กินไปมองฟ้าไป กลัวฝนจะตกทุกคน กลัวจะออกไปตลาดไม่ทันนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ลีก็มากินให้ดูมากินเป็นเพื่อนพอหอมปากหอมคอนะคะพอดีว่าฝนจะตกเนาะพอดีว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะลีว่าจะแปลนว่าจะออกไปซื้อปลาที่ตลาดนะคะแล้วลีก็จะไปปล่อยเนาะแล้วดูฟ้าดูฝนเหมือนฝนจะมาแล้วลีก็จะรีบออกไปเลยค่ะทุกคนจะรีบไปอาบน้ำด้วยเนาะแล้วก็จะรีบออกไปนะคะทุกคนกลัวฝนมันจะตกก่อนโอเคค่ะลีก็ฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ลีช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ลีเนาะในการทำคลิปต่อไปคลิปนี้ลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสบายดีบ๊ายบาย